วันนี้นะคะก็มาสอบสัมภาษณ์ค่ะที่คณะวารสารธรรมศาสตร์ค่ะ เป็นการรับตรงภาคพิเศษค่ะ ซึ่งพวกภาคพิเศษก็จะมีการ สอบก่อนแล้วก็สอบสัมภาษณ์ก่อนแล้วก็รายงานตัวก่อนรับตรงทั่วๆไปค่ะ ท่านก็มาที่ตึกอธิการบดีค่ะ ซึ่งก็จะมาลงทะเบียนที่นี่แล้วก็สัมภาษณ์ที่นี่ก็คือที่จริงเนี่ยโควต้าเนี้ยทันรู้เพราะว่ามีรุ่นพี่ปีที่แล้วอะค่ะที่สนิทกันเขาก็สอบคณะนี้แล้วก็สอบโควต้านี้เขาก็เลยเหมือนกับมีการแบบแนะนำมาว่าให้ลองมาสอบ แล้วก็เวลาตอนที่เราไปถ่ายรายการนะคะเราก็จะรู้จักพี่ที่อยู่วารสารธรรมศาสตร์ค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็แนะนำให้มาคณะนี้ เพราะว่าเขาก็บอกว่าคณะนี้เป็นคณะที่แบบดีโอเค แล้วก็ มันสามารถพัฒนาต่อไปในอนาคตได้ สำหรับ choice ตอนนี้เส้นทางมหาลัยก็ อยากเข้าคณะที่อยากเข้า2คณะค่ะก็คือจิตวิทยากับคณะวารสารหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันนิเทศนั่นเองวารสารก็มีโอกาสที่มาถึงรอบสัมภาษณ์ได้ก็รู้สึกว่าโอเคแล้วค่ะแต่ว่าถ้าอีกสาขาหนึ่งจิตวิทยาก็ต้องรอผลต่อๆไปค่ะซึ่งอาจจะประกาศในอนาคตอันนี้เราก็ต้องภาวนาแล้วก็หวัง <laughs> คะแนนที่ประกาศมามี GAT PAT ใช่ไหมคะ9วิชา ใช่ก็เท่าที่ดูก็คือโอเคอะค่ะแต่ว่า ด้วยความที่ เราก็เหมือนเราต้องลุ้น o-net อะค่ะเพราะว่าสำหรับแอดมิชชั่นของจิตวิทยาเนี่ยมันต้องใช้ o-net แบบ 30% ความรู้สึกตอนนี้อะค่ะก็รู้สึกว่าทำไมเรามาอยู่คนเดียว <laughs> ตรงนี้เพราะว่าเรามาเช้าเกินไปหรือเปล่าวันนี้เนี่ยคนที่มาสัมภาษณ์แบบแค่ไม่กี่คนเนี่ยค่ะประมาณแบบน่าจะประมาณ20กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือทันจะไปไหนนะ
ไปนั่งกับเพื่อนค่ะ <laughs> เพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกัน ทางนู้นก็ได้ ปอเล่นเฟซเปล่า เฮ้ชื่ออะไรอะ รอบนั้นน่ะอาจารย์ได้บอกเรื่องแบบสอบสัมภาษณ์ปะ
บอกแบบ
แบบให้เตรียมตัวอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่บอกเตรียมตัวเฉย
จะขึ้นไปสอบสัมภาษณ์แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวน่าจะลงมาประมาณไม่เกินเที่ยง
สอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วค่ะ <laughs>
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็เหนื่อยค่ะหมดแรงเลยเหงื่อแตกเลยค่ะเพราะว่าโดนอาจารย์สัมภาษณ์ไป3ท่านคนเยอะมากค่ะแต่ว่าของท่านเนี่ยจะคณะท่านเนี่ยจะโดนไป3ท่านอาจารย์ซึ่งคณะอื่นอาจจะมีแค่1หรือ2ท่านโอ้ยคำถามแบบคิดวิเคราะห์ทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็ให้บอกบุคลิกของตัวเองก็กดดันนิดนึงค่ะแบบนั่งแบบโต๊ะห่างๆค่ะเหมือนแบบสอบสวนก็คิดว่าทำเต็มที่แล้วค่ะ ได้ปะ ก็ตอนที่ทันเข้าไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะก็ขึ้นจากลิฟต์ไปแล้วก็เข้าไปถึงก็คือจะมีคนแบบนั่งกันเกือบทุกคณะอะค่ะเต็มหมดเลยแล้วก็เราก็ต้องรอค่ะโดยชื่อเราเนี่ยอยู่ท้ายๆด้วยเราก็ต้องรอแบบเป็นคนสุดท้ายอะค่ะในการที่จะเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นสีหน้าของคนอื่นมาก่อน แล้วก็จะมีหวั่นๆนิดนึงค่ะก็พอถึงเวลาที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะโดนเรียกเข้าไปที่ห้องค่ะที่ห้องก็จะมีอาจารย์3ท่านแล้วเขาก็จะโยนคำถามมาเลยค่ะให้เราแนะนำตัวก่อนอย่างแรกแล้วก็โยนมาคำถามแต่ละคำถามมาให้เราคำถามอะค่ะก็จะเจอแบบเท่าที่เด็ดๆแล้วจำได้ก็น่าจะถามว่า สื่อมีบทบาทยังไง มีผลยังไงต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อาจจะเป็นข่าวในกรณีที่เป็นปัจจุบันและให้แบบแสดงความคิดเห็นฮันก็ตอบไปว่าสื่อมีอิทธิพลทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่นนะคะแล้วก็ตอบไป2กรณีว่าต่อตนเองอะยังไงก็เอาจากประสบการณ์ตัวเองอะค่ะที่เคยโดนแบบเรื่องที่สื่อเอาข่าวไปเขียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาตอบเป็นแบบตัวอย่างให้อาจารย์ก็เคล็ดลับที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะที่อาจจะต้องสอบสัมภาษณ์เหมือนกันก็อยากจะบอกว่า1ค่ะคือความมั่นใจในตัวเองต้องตอบแบบฉะฉานค่ะแล้วก็ตอบด้วยความคิดที่เป็นตัวเราอย่าดัดแปลงค่ะเพราะว่าถ้าเราไปก๊อปปี้คนอื่นมาหรือเราไปฟังจากคนอื่นมาแล้วมาพูดเนี่ยทันเชื่อว่าเวลาเราตอบไปอาจารย์เขาก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่ตัวตนของตัวเองอะค่ะและสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ portfolio ค่ะซึ่งมีความสำคัญมากๆวันนี้ทันเอา port มาด้วยทันก็ได้ไปให้อาจารย์ดูอะค่ะมันก็ช่วยเราได้ส่วนหนึ่งในการที่ให้อาจารย์เขาเห็นภาพของเรามากขึ้นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องอธิบาย ค่ะก็ที่เห็นอยู่นี้นะคะไม่ใช่กระเป๋า book bank หรืออะไร <laughs> ก็คือเป็น portfolio ของธันเองค่ะก็เป็นการดัดแปลงนะคะเนื่องจากขาดแคลนแฟ้มค่ะก็เลยเอาแฟ้มนี้มาก็เข้ามาดูเลยนะคะคร่าวๆก็มีเป็นเหมือนหน้าค่ะของธันก็ไม่เน้นแบบ art มากเพราะว่า เราไม่ได้จะเรียนเกี่ยวกับพวกกราฟิกหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเราก็ทำเรียบๆเท่าที่เราทำได้ค่ะ แล้วก็จะมีแบบพวกคำนำสารบัญก็คืออันนี้คือธันไปดูตัวอย่างในเว็บเด็กดีมาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเว็บเด็กจะมีตัวอย่างว่าเราควรจะมีอะไรบ้างมีคำนำสารบัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญนะคะเพราะว่ามันทำให้บ่งบอกถึงว่า มันจะไล่เรียงไปยังไงมันจะได้ดูแบบไม่รกมาก แล้วก็มีแบบเรื่องราวชีวิตอะค่ะมีแบบโปรไฟล์ประวัติเรื่องราวชีวิตแบบว่าแบบเป็นยังไงมายังไงถึงมาเป็นทุกวันนี้แล้วมาทำพิธีกรได้ยังไงมาเป็นนักพูดได้ยังไง อันนี้ก็ธันก็จะแบ่งเป็น part อะค่ะว่ามีเรื่องอะไรบ้างแบบความภาคภูมิใจก็พวกรางวัลต่างๆเกียรติบัตรแล้วก็ ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีแบบผลงานที่สร้างแรงบันดาลใจก็อาจจะให้เกี่ยวกับวารสารที่เรามาสัมภาษณ์ในวันนี้ก็จะเป็นแบบพวกวิทยุโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลักๆก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะหัวข้อเกี่ยวกับวิทยุโทรทัศน์ก็คือเอาให้ย่อยที่สุดให้เหมือนกับในสาขาวารสารที่เปิดอะค่ะที่มี6สาขา ก็จะมี พวกมิวสิกวิดีโอประชาสัมพันธ์ที่เราทำในโรงเรียนนะคะกับเพื่อนแล้วก็โฆษณาต่างๆที่เคยมาแล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์ที่เราเหมือนสนใจสาขานี้ก็เป็นด้านการเขียนนะคะที่เราเคยเขียนแล้วก็ส่งไปให้นิตยสารอยาก present ที่สุดก็น่าจะเป็นเนี่ยค่ะหนังสือของตัวเองค่ะก็หนูธันตั้งชื่อว่าเป็นแบบปลายปากกาของฉันนะคะแล้วก็ธันก็มีเป็นหนังสือที่ตัวเองแบบเขียนนะคะก็อยาก present ที่สุดเพราะเป็นสาขาที่เราอยากเรียนด้วยแล้วก็ตรงด้วยอันนี้ก็จะเป็นวิทยากรหลักๆที่เคยไป จริงๆแล้วคือเหมือนธันก็อยากแบบ บอกให้กับแบบน้องๆหลายๆคนนะคะที่เหมือนอาจจะคิดว่า โปรไฟล์ไม่มี port เลยไม่ได้ทำงานเลยจริงๆแล้วการที่เราแบบเรียนดีได้ผลงานได้แต้มไอ้แต้มดาว เวลาเราดีมากหรือเขียนหนังสือดีอ่ะอันนั้นก็เป็น port ได้นะคะคือจริงๆเราไม่จำเป็นที่ต้องได้รับโอกาสในการไปทำงานวงการบันเทิงหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามี port แต่จริงๆแล้วแค่เราทำงานกิจกรรมโรงเรียนช่วยเหลืออาจารย์แล้วให้อาจารย์ช่วยเขียนแบบ recommend หรือเป็นใบให้เราอย่างนั้นก็เอาไปเป็น port ได้ก็อยากให้น้องๆทยอยเก็บดีกว่าค่ะถ้าไปเก็บทีหลังคืออาจารย์อาจจะยุ่งมากจนไม่มีเวลาให้เรามาเขียนก็ได้ ตอนนี้สำหรับการสอบเข้ามหาลัยนะคะมันเดินทางมาถึงจุดประมาณครึ่งทางค่ะเป็นครึ่งทางที่เป็นแยกประมาณ3แยกค่ะก็คือมท.
จุฬาซึ่งอาจจะเป็นรับตรงนะคะอีกสายหนึ่งก็จะเป็น Admission ค่ะซึ่งตอนนี้มันอยู่ระหว่าง3แยกแต่ว่ามันยังไม่เป็นรวม3แยกทีเดียวมันเป็น3แยกที่แตกแขนงไปอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ผลของทั้ง3อย่างรู้คะแนนหมดของ Admission เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าคะแนนมัดเนี้ยที่แตกย่อยไป3แขนงอะเราจะไปเส้นทางไหนค่ะซึ่งก็ต้องลุ้นต่อไปว่าคะแนน gat pat ที่2จะออกมาเป็นยังไงหรือว่า คะแนน9วิชาคะแนน o-net จะออกมาเป็นยังไงก็ต้องดูอีกทีค่ะว่าเราจะไปในเส้นทางที่1เส้นทางที่2หรือว่าเส้นทางที่3ค่ะธันอยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะคะ กัปตันธันนะคะใน <laughs> เรียลลิตี้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะได้รับกำลังใจมากมายทั้งใน Facebook Twitter นะคะหรือ Instagram ก็ตามก็คือขอขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะแล้วสัญญาค่ะว่าถ้าติดคณะภารกิจต่อไปถ้าใครต้องการคำแนะนำดีๆนะคะรุ่นน้องคนไหนก็สามารถไปหาใน Facebook กัปตันธันได้ค่ะแฟนเพจก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะหรืออาจจะมีตัวอย่างข้อสอบไปให้ด้วยถ้าเราได้อยู่คณะเดียวกันค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่อาตูอีกแล้วกับช่วง Up Skill กับติวเตอร์วันนี้เป็นไง ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะ นอนนะฮะแน่นอนเด็กไทยว่างๆเราก็นอนนะคะ แต่ช้าก่อนอย่าเพิ่งนอนนะคะ ตอนนี้ขอเช็คหน่อยมี portfolio หรือยังเอ่ย portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงานนะคะ จะจำเป็นมากๆเลยในช่วงต่อจากนี้นั่นก็คือการสอบสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะพี่อาตูก็มีเทคนิคดีๆนะคะ มาแนะนำน้องๆสำหรับการทำ portfolio ค่ะ portfolio ของเราเนี่ยใน 1 เล่มเนี่ยก็จะแบ่งเป็นส่วนต่างๆนะคะ ซึ่งสำคัญสำคัญทั้งหมดก็มี 4 ส่วนนั่นเองค่ะ ส่วนแรกนะคะที่น้องๆควรจะทำนั่นก็คือประวัติค่ะ ส่วนแรกเราจะใส่ประวัติของเราไปก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรชื่อคุณพ่อชื่อคุณแม่ อะไรก็ตามที่เราอยากจะใส่ให้คณะกรรมการได้รู้จักเรามากขึ้นนะคะ ใส่เข้าไปเลยในส่วนของประวัติก็แล้วแต่น้องๆว่าน้องๆจะสามารถเปิดเผยข้อมูลของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ และส่วนต่อมาค่ะ ส่วนที่ 2 นั่นก็คือผลงานของเราค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยจะสามารถช่วยให้มัดใจกรรมการได้มากขึ้นหากว่าผลงานที่น้องๆมีอยู่ในเล่ม portfolio เนี่ยตรงกับคณะที่น้องอยากเข้าอย่างเช่น อยากเข้าคณะนิเทศศาสตร์ น้องๆก็ควรจะมีผลงานเกี่ยวกับงานนิเทศศาสตร์หรือว่าวารสารศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นนิตยสารประจำโรงเรียน งานละคร ละครเวที งานการแสดงต่างๆนะคะก็สามารถใส่เข้าไปได้พี่ตุ๊กก็อยากจะแนะนำว่าควรจะมีสักประมาณ 10 ผลงานนะคะสำหรับผลงานแบบไหนที่เรียกว่าเป็นผลงานที่ควรจะใส่ใน portfolio ก็ควรจะเป็นผลงานที่มีการประกวดนะคะหรือว่าเป็นที่ยอมรับถ้าอย่างผลงานที่ส่งกันขำๆในห้องอาจารย์เซ็นลายเซ็นให้อันนี้ไม่นับนะคะ และส่วนที่ 3 ค่ะนั่นก็คือ กิจกรรมนั่นเอง ใครที่เป็นเด็กกิจกรรมข้อนี้เนี่ยได้เปรียบมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬาสีเข้าค่ายอะไรก็ตาม น้องๆไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำกิจกรรมนะคะ แค่เราไปเป็นส่วนหนึ่ง ไปมีส่วนร่วมเล็กๆนะคะ สิ่งที่จะยืนยันได้อย่างดีนั่นก็คือรูปภาพค่ะ ตอนนี้แหละเราต้องไปค้นเลยนะคะ ใน Facebook เอ่ยในโทรศัพท์เพื่อนเอ่ยมีรูปของเราอยู่หรือเปล่านะคะ จุดสำคัญนะคะ ถ้าหากว่าใครแบบพี่หนูอยู่ไกลมากเลย รูปนี้เห็นหนูน้อยมากเลย วงแดงๆไปเลยค่ะ หรือขยายให้อาจารย์เห็นไปเลยนะคะสัก 10 เท่านะฮะถึงแม้จะเป็นภาพแตกแต่ก็ยืนยันว่าเราได้ทำกิจกรรมนี้จริง ๆนะคะ และส่วนสุดท้ายนั่นก็คือภาคผนวกค่ะ ใครที่อยากจะใส่เอกสารยืนยันตัวเองอะไรก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้แฟ้มของเราดูหนามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวกกิตติบัตรนะคะ ใบเกรด ใบคะแนน ใบปพอะไรก็ตามใส่ในส่วนของภาคผนวกได้เลย และเนื้อหาทั้งหมดนะคะ ก็จะทำให้ portfolio ของเราดูน่าสนใจ แต่ช้าก่อน ถึงแม้ว่าเนื้อหาจะดีแค่ไหนคะ สิ่งที่จะดึงดูดให้คณะกรรมการหยิบ portfolio หรือแฟ้มสะสมของเราขึ้นมานะคะ ขึ้นมาดูเนี่ยนั่นก็คือหน้าปก และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพี่อาตือจะมาบอกว่าทำยังไงให้หน้าปกของเราน่าสนใจ ไปเจอกันในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้เตรียมเนื้อหากันไว้ก่อนละกันนะคะ ไว้พบกับช่วง Up Skill กับติวเตอร์ได้ใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ